สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงเนาะ แลงวันที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ กะแลงมื้อนี้กะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะนะครับ มานาสายพี่น้อง เวียกหลายแฮง มื้อนี้กะมาตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้านี่ ทำความสะอาดนำทางเนาะนะครับ นี่ ทางเข้ามา มาเถียงเนาะ นี่นะ มันฮกหญ้า นี่ละเทื่อที่สองปีนี้ที่ตัดนะครับ ตัดแล้วแล้ว เหลือแต่รอบข้างมันเนาะ รอบข้างนี่เอาเครื่องเข้าบ่ได้นะครับ เพราะว่าต้นไม้มันหลายเนาะ นี่ก็จ่งไว้จังซี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาเกี่ยวคอยมาเกาะเกาะเกาะเอาเนาะนะครับ เครื่องนี่เอาเข้าบ่ได้เนาะ ก็ตัดรอบเถียงรอบนี่เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เรียบร้อยครับ น้ำมัน 2 ลิตรเกือบเบิดเนาะ นี่ เหลือแต่รอบข้าง รอบข้างก็จะเอาเกี่ยวมา เกี่ยวมาเกาะเกาะเอาเนาะครับ ก็มาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ว่าหญ้านี่อย่าคิดว่ามันเป็นศัตรูเนาะ มันเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยแบบดีเลยแหละ เป็นปุ๋ยพืชสด ทั้งปุ๋ยพืชสด ทั้งปุ๋ย เวลาเขาเปื่อยแล้วนี่ พวกต้นไม้นี่เนาะ มันก็จะดูดกินสารอาหาร เพราะว่ามันเปื่อยยุ่ยเข้าไป มันก็เป็นสารอาหาร เป็นแร่ธาตุ เป็นนี่อย่างดีนะครับ ให้พืชผักเนาะ ให้ต้นไม้ นี่บางทีล่ะ ต้นดอกแคเนาะ <laughs> ปลูกปีกายนี่ครับ ปลูกยาม แต่ว่าบ่ทันฮอดปีดอกเนาะ ปลูกประมาณเดือนพฤศจิกานี่ล่ะ นี่กำลังออกดอกรุ่น 4 รุ่น 5 แล้วครับ กินมาเรื่อยๆ แล้วเนาะ พู้น นี่เบิดแถวพู้นก็ได้ ปลูกสับ ปลูกผสมไปนำไอ้ต้นไม้เฮาเนาะ ข้างล่างก็มีดอกกระเจียว มีมะเขือ มีนี่มะเขือก็ได้กินคือกันครับพี่น้อง เขือก็ได้กิน หมากเงาะหมากนี่ปลูกไว้เบิดเนาะ ถนนตัวนี้สิเฮ็ดถนนตะเคียนทองเนาะ เพราะว่าสองข้างทางนี่ผมปลูกตะเคียนทองไว้เลย นี่ ตั้งแต่พู้นมาเนาะครับเนาะ ต้นกล้วยสุดๆ พู้นละ มาเรื่อยๆ จนฮอดเถียงเนาะ นี่ฮอดเถียงนี่ ต้นแคนสองข้างมีเบิดนะครับ ก็จะเฮ็ดเป็น แต่ว่าไม้อื่นก็มีอยู่ แต่ว่าสิเอาต้นแคนเป็นตัวโปรโมทเนาะ นะครับ อันนี้หอยเชอรี่กินกับน้ำ <laughs> น้ำกิน กะยามันนะครับ ปล่อยปลาปล่อยหอยเนาะ กุ้งเอามาปล่อยแล้ว ผู้ ปลาตัวใหญ่เลยเมื่อกี้นี่ ผู้ น้ำหมุนริ้วๆ เลยครับ นั่น นี่ ตะเคียนทองปีหนึ่งเนาะ เพาะกล้าเองนะครับ เพาะกล้าเองแล้วก็เอามาลงปลูกเองเลยเนาะ ซุมหนึ่งก็เหน็บหมากมานำแน่ เหน็บโลด เบิ่งแน่พี่น้อง ตั๊กแตนเนาะ นี่ ตั๊กแตนมาอยู่นะครับ คือเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังนี่ มันสิเกิด ว่าง่ายๆ เนี่ยอยากได้กินเฮาเนาะ มันก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ ไม้ยางก็ปลูกคือกันนี่ ไม้ยาง ยางนา นี่ ยางนาครับ นี่ มีเบิดยางนาเนาะ อันนี้แมงมะลีกินนะครับ หัก นี่ไม้ปีเดียวนะครับ ไม้ยูงนี่ ปีเดียว สูงท่วมหัวเลยพี่น้อง แม่นเบิดเลย ไม้ปีเดียวเบิดอยู่นี่ นี่ อะล่างเนี่ยปีเดียวคือกัน ท่วมหัวแล้ว นี่เนาะ ปีเดียว ซุมนี้คือกัน นี่ไม้ แต่ว่าไม้ยูงนี่บ่ทันฮอดปีนะครับ เพราะว่าปลูกปลายเดือนพฤศจิกาเนาะ กับไม้สักนี่ แต่ว่าไม้ไอ้พวกไม้อะล่าง ไม้ตะเคียนทองนี่ฮอดปีเนาะ กับไม้ยูงนี่ โอ้ ไม้ยูงนี่บ่ฮอด แม่นว่าผิดครับ แต่ว่าไม้ไอ้นี่ ซุมนี่ ตะเคียนทองฮอดปี ไม้ยางก็บ่ฮอดนะครับ ไม้ยางนั้นปลูกทีหลังเนาะ นี่ ไม้ยูงบ่ฮอดปี นี่เนาะ ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ อันนี้กล้วยพันธุ์เขียวพระเทพว่าซั่นเพิ่นว่า เอามาจากพ่อเฒ่าเนาะ บ้านดอนม่วง อำเภอเลิงนะครับ ก็จะปลูกเบิ่งว่า แต่ว่าเพิ่นเห็นเครือมันใหญ่แฮงเนาะ เครือยาวนะครับ ก็เลยสิเอามาปลูกลองเบิ่งเนาะ เอามาหน่อหนึ่ง กำลังแตกหน่อ สี่หน่อ ตอนนี้ห้าหน่อ ผมใส่ไอ้ปุ๋ยคอกลงไปกระสอบหนึ่งเลย หม่องไอ้นี่เพิ่นนี่ เหง้าเพิ่นนี่เนาะ